ฤดูกาลที่แล้วต้องบอกว่าเป็นปีที่แย่สุดๆของดาบิด เด เค อา ครับเขาหมดความมั่นใจ ฟอร์มตกจนแฟนบอลบางคนบอกว่าค่าเหนื่อยก็แพงแต่ฝีมือไม่ถึง แต่ถ้าดาบิด เด เค อา ยอมแพ้คงขอย้ายทีมไปแล้วก็อาจจะหมดอนาคตกับยูไนเต็ดไปแล้วก็ได้ครับ แล้วใครจะคิดล่ะครับว่าซีซั่นนี้ดาบิด เด เค อา กลับมาเป็นเดอะแบกให้กับทีมอีกครั้งครับ นี่คือนักเตะไม่กี่คนที่เซเล็ก เฟอร์กูสันทิ้งแมตช์แข่งขันของตัวเองนะครับที่ต้องคุมทีมเนี่ยเพื่อมาดูฟอร์มนักเตะคนเดียวครับ ผีจับยัดสนับสนุนโดยสิงห์มอต้าปูนสดที่แข็งแรงกว่าท่านใดสนใจแต่งห้องปูนเปลือยสไตล์ fan-made ของปีศาจแดงติดต่อได้ที่ แอสไซ สิงห์มอต้า จัดสามทริปเต็มอิ่มช่วงปลายปีให้แฟนผีเลือกดูเกมชนปืนใหญ่สิงห์บลูส์และเรือใบสีฟ้า Real Fan จัดหนักจัดเต็มเหมือนเช่นเดิมสนใจแอดไลน์ แอท Real Fan เจ็ดแปดเก้า สวัสดีครับเข้าสู่ผีจับยัดครับจัดยับทุกประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแค่ประเด็นเดียวครับมาเจอกันในทุกสัปดาห์นี่คือ อี พี Lucky Number ครับ อี พี สิบสาม นะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องของ Lucky ถ้าพูดถึงเรื่องของโชคโอเคมันอาจจะดูไม่เข้ากับเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้เขาคือคนที่ถือร่างทองครับแล้วฟอร์มของเขาแรงจริงๆครับผมกำลังพูดถึงคนที่แบกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนโอ้โหมือสองข้างนี่แทบจะลายแทบจะซนแทบจะ คือมือบวมไปหมดแล้วนะครับเขาคือดาบิด เด เค อา ครับนายทวารของเราที่ทุกคนรักมากๆนะครับตอนนี้เพราะว่าพี่เดช่วยเซฟประตูกับทีมมาเยอะมากๆนะครับจริงๆมีแฟนเพจแฟนช่องพยายามจะขอให้เราทำคลิปเกี่ยวกับดาบิด เด เค อา เดี๋ยวคลิปนี้จัดให้ครับคือต้องบอกว่าจริงๆอ่ะหลายเกมมากๆนะครับในซีซั่นนี้ที่ดาบิด เด เค อา ช่วยทีมเอาไว้เอาที่จำกันได้แน่ๆคือเกมเจอกับ Wolverhampton Wanderers มีหลายช็อตอยู่เหมือนกันนะครับที่ Wolves เนี่ยหลุดเข้ามาโอกาสล่อเป้าแล้วแต่ว่าพี่เดเนี่ยก็เซฟช่วยทีมเอาไว้ได้นะครับแต่ว่าแน่นอนนะครับมาถึงนัดที่เป็นจุดที่แบบทุกคนมองว่า เด เค อา คือฮีโร่จริงๆก็คือเกมที่เจอกับเวสต์แฮมนัดล่าสุดที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับตอนนั้นเนี่ยทุกคนจำกันได้คือยูไนเต็ดเสียจุดโทษนะครับในช่วงทดเวลานาทีสุดท้ายตอนนั้นยูไนเต็ดนำ สองหนึ่ง คือได้ประตูก็ช่วงท้ายเกมแล้วแต่ก็มาเสียจุดโทษในช่วงทดเวลาอีกนะครับแต่ว่าเด เค อา ก็เซฟจุดโทษจากมาร์คโนเบิลได้คุณคิดดูคนที่แบบแทบจะเซฟจุดโทษได้น้อยมากๆนะครับมาเจอกับคนที่ยิงจุดโทษแบบชัวร์สุดๆแต่ว่าพี่เดก็เซฟจุดโทษเอาไว้ได้กลายเป็นว่าการเซฟจุดโทษในเกมเจอกับเวสต์แฮมมันก็เป็นการลบฝันร้ายนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเด เค อา ไม่ค่อยมีความมั่นใจในการเซฟลูกโทษเลยสี่สิบลูกครับที่เซฟไม่ได้เลยนะครับสุดท้ายก็มาป้องกันประตูของมาร์คโนเบิลได้สำเร็จนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเกมที่ดาบิด เด เค อา โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างเช่นนัดเจอกับบียาร์เรอัลนัดล่าสุดนะครับต้องบอกว่า เด เค อา เซฟเยอะมากๆโดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกที่ยูไนเต็ดจัดแผน สี่ สาม สาม แล้วคือแบบระบบมันยังไม่ลงตัวนะครับจริงๆผมพูดไปในไลฟ์เจาะลึกผีไลฟ์นะครับในรายการไลฟ์ไปแล้วก็เจาะลึกแท็กติกในเกมนั้นไปแต่ว่า ถ้าพูดถึงเกมนั้นเนี่ยเอาที่ เด เค อา ผมว่า จังหวะแต่ละจังหวะที่ เด เค อา เซฟได้จากลูกยิงของนักเตะบียาร์เรอัลก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับผมว่าไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ครั้งที่พี่เดช่วยปัดช่วยเซฟช่วยทีมเอาไว้ได้นะครับเกมนั้นเนี่ยทีมเสียแค่หนึ่งประตูต้องบอกว่าตอนนี้กลายเป็นว่าถ้าดีนเฮนเดอร์สันจะมายึดมือหนึ่งคืนจาก เด เค อา ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะว่าตอนนี้พี่เดกำลังมั่นใจกำลังเข้าฝักแล้วก็กำลังกลายเป็นที่พึ่งให้กับเพื่อนๆในทีมทุกคนทีนี้มาคุยกันว่า ทำไมก่อนหน้านี้เนี่ยดาบิด เด เค อา ถึงอยู่ในช่วงที่ ฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่ไม่ดีถึงขนาดไหนครับไม่ดีถึงขนาดที่ว่าไปยูโร เป็นตัวสำรองเป็นมือสองครับคือไม่ได้เล่นให้กับทีมชาติสเปนเลยต้องไปนั่งดูรุ่นน้องเล่นนะครับคือความ ย่ำแย่ของชีวิตของแต่ละคนมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับ เด เค อา ผมว่ามันคือช่วงยูโร สองพันยี่สิบ นี่แหละซึ่งมันก็ต้องย้อนไปในช่วงซีซั่นที่แล้วซึ่งแบบเอ่อมันเป็นช่วงที่ เด เค อา ฟอร์มก็ไม่ได้สม่ำเสมอมากนะจริงๆก่อนหน้านี้ย้อนไปซีซั่นก่อนหน้านั้นอีกนะครับ เด เค อา ก็มีจังหวะรับพลาดรับหลุดบ้างนะครับคือรับกระชอกเข้าประตูบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้ความมั่นใจของแฟนบอลมันเริ่มลดน้อยลงมีหลายคนบอกว่า เด เค อา หมดยุคของเขาแล้วอะไรเงี้ยควรจะให้โอกาสดีนเฮนเดอร์สันมากกว่า มันก็ นำมาซึ่งฟอร์มของ เด เค อา ที่มันค่อนข้างแกว่งครับคือมันไม่ได้ดีเหมือนเดิมแล้วก็บวกกับพอมีดีเฮนเดอร์สันมาสลับลงเล่นเนี่ยความต่อเนื่องความมั่นใจในการเล่นเป็นประตูมันก็น้อยลงมาอีกจนกระทั่งมาถึงแบบช่วงเวลาที่พี่เดน่าจะ เอ่อเป็นช่วงที่เขาย่ำแย่สุดๆด้านจิตใจอะครับคือไม่ได้บอกว่าเขาแย่นะครับจิตใจเขาย่ำแย่คือนัดชิงยูโรปาลีกกับบียาร์เรอัลนั่นแหละกับการแบบเอ่อโดนนักเตะบียาร์เรอัลสิบเอ็ดคนยิงจุดโทษโดยที่ก็เซฟไม่ได้เลยนะครับแล้วก็มายิงจุดโทษพลาดอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะเป็น สิ่งที่ทำให้ถ้าเป็นคนบางคนที่แบบยอมแพ้อะไรเงี้ยก็อาจจะ ย้ายทีมไปแล้วอะไรเงี้ยคือเคยมีผู้รักษาประตูหลายคนถ้ายกตัวอย่างเช่นลอริสคาริอุสของลิเวอร์พูลนะครับเจอกับนัดชิงชนะเลิศใน ยู ซี แอล ที่ไปพลาดสองลูกในเกมเจอเรอัลมาดริดนะครับหลังจากนั้นคือณตอนนี้คาริอุสก็ยังไม่สามารถกลับมาใช้คำว่าอยู่กับร่องกับรอยได้ก็ให้กำลังใจคาริอุสต่อไปแต่ว่าจริงๆเรื่องแบบนี้เฉพาะคนที่พลาดนัดชิงอ่ะมันต้องอาศัย สภาพจิตใจอาศัยหัวจิตหัวใจที่ที่แข็งแกร่งแข็งแรงมากๆในการที่จะเอาตัวเองกลับมานะครับซึ่งมันก็เกิดขึ้นกับดาบิด เด เค อา ผมต้องชื่นชมจริงๆว่าจากวัน ที่เขา ใช้คำว่า ทำให้ ยูไนเต็ด มีส่วนทำให้ยูไนเต็ดผิดหวังนะครับในเกมยูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศว่ากันแบบนั้นเลยครับ แต่สุดท้ายครับ ดาบิด เด เค อา ฮึดสู้กลับมาแต่เขาฮึดสู้ยังไงบ้างล่ะ ถ้าทุกคนจำกันได้นะครับมันมีช็อตที่น่าประทับใจครับสำหรับ ผู้ที่ได้พบเห็นภาพนี้นะครับหลังจากจบเกมยูโรปาลีกนัดชิงที่ยูไนเต็ดแพ้กับบียาร์เรอัล ดาบิด เด เค อา เขาคิดว่าเขามีส่วนทำให้ทีมแพ้นะครับเขาผิดหวังมากแต่ว่าก็มีชายคนหนึ่งนะครับชายคนที่ ลงทุนไม่คุมทีมในแมตช์ของตัวเองครับแล้วก็ไปดูฟอร์มเขาตอนที่เล่นให้กับแอตเลติโกมาดริด เมื่อ สิบ ปีก่อนอย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ถ้าทุกคนจำกันได้ครับเป็นภาพที่เซอร์อเล็กซ์นั้นเดินเข้ามาปลอบใจดาบิดเดเคอา มันกลายเป็นจุดเปลี่ยนแบบสำคัญอย่างหนึ่งนะครับว่า เฮ้ย พอป๋าเข้ามาปลอบใจเนี่ยเฮ้ยชีวิตมันยังไม่จบว่ะ ชีวิตมันยังไปได้ต่อนะครับ ทุกวันเมื่อคุณผิดพลาดเมื่อคุณผิดหวังคุณยังสามารถที่จะแก้ตัวได้เสมอ คุณยังสามารถลุกขึ้นมาสู้ครับแล้วก็เป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าเดิมนั่นคือสิ่งที่เดเคอาเหมือนกับรู้สึกตัวเหมือนกับถูกปลุกให้ตื่นขึ้นหลังจากที่ได้พูดคุยกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันหลังเกมเจอกับบียาร์เรอัลในวันนั้น ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจบยูโรก็เลยกลายเป็นว่าเดเคอาเหมือนได้ reset ชีวิตใหม่ทั้งหมดนะครับเขาก็มานั่งย้อนดูตัวเองว่าเฮ้ย เขายังสู้ได้นี่หว่าเขายังเป็นเบอร์หนึ่งสวมเสื้อเบอร์หนึ่งของยูไนเต็ดนี่หว่าแล้วยูไนเต็ดเองก็มีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเสริมทีมได้ดีซื้อซานโชซื้อวารานได้โรนัลโดเข้ามาคือทีมก็ดีแล้วทำไมเขาจะไม่สู้ล่ะ นะครับ มันก็ต้องย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วหลังจบยูโรดาบิด เดเคอาโทรไปบอกโอเลกุนนาร์โซชาว่าเขาจะพักร้อนน้อยลงแล้วเขาจะขอซ้อมหนักขึ้นเพื่อทีมครับกลายเป็นว่าเราก็จะได้เห็นจังหวะการพุ่งเซฟนะครับจังหวะการกระโดดสปริงตัวต่างๆที่สำคัญคือ มีข้อมูลจากสื่อนะครับบอกว่าดาบิด เดเคอาเนี่ยเข้ายิมเยอะมากๆจนเพื่อนๆช็อกเพื่อนๆช็อกว่าทำไมดาบิด เดเคอาต้องเข้ายิมเยอะขนาดนี้เหมือนแบบจนแซวกันว่าเฮ้ยนี่คือ new เดเคอา เหมือน เด เค อา แบบ reset ชีวิตใหม่ครับคือเปลี่ยนชีวิตใหม่ทั้งหมดเลยอ่ะคือซ้อมทุ่มเทหนักมากๆจนแทบไม่มีใครเห็นดาบิด เดเคอาซ้อมทุ่มเทมุ่งมั่นเพื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากขนาดนี้ครับ จุดเปลี่ยนบางทีมันอาจจะมาจากความผิดหวังของ เด เค อา ในนัดชิงชนะเลิศกับเบียร์เรอัลก็ได้บางทีความผิดหวังที่มันเกิดขึ้นมากๆมันจมไปมากๆเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือจุดต่ำสุดแล้วแล้วเราจะต่ำกว่านี้อีกไม่ได้แล้ว ต่อจากนี้เราต้องเชิดหน้าขึ้นและพุ่งขึ้นไปให้แรงที่สุดเท่านั้นครับท้ายสุดผมรู้สึกนะครับว่าเซอร์อเล็กซ์เลือกคนไม่ผิดครับคนที่เซอร์อเล็กซ์เองเคย โดด แมตช์แข่งขันของตัวเองคือให้ผู้ช่วยคุมแทนแล้วไปดูฟอร์ม เด เค อา ถึงสเปน คนที่เซอร์อเล็กซ์มั่นใจมากนะครับว่าจะเข้ามาแล้วเป็นทายาทของเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์ได้ นะครับดาบิด เด เค อา ผ่านช่วงเวลาหลังเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันต้อง มีจิตใจที่แข็งแกร่ง เขาไม่ได้มีเซอร์อเล็กซ์อยู่เคียงข้างแล้วนะครับแต่เขาผ่านยุคของเดวิดมอยส์หลุยส์ฟานกาลโจเซ่มูรินโญ่โดยเฉพาะยุคมูรินโญ่ เด เค อา เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรหลายปีอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ยกระดับตัวเองกลายมาเป็นที่พึ่งกลายมาเป็นนักเตะจอมเก่าในห้องแต่งตัวเป็นนักเตะพี่ใหญ่ในยุคของโอเลกุนนาร์โซชา นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเด เค อา อาจจะผ่านช่วงที่ ดีดีมากดีสุดๆแล้วก็ drop ต่ำลงมาแย่แล้วก็แย่มากๆจนตอนนี้ครับ เด เค อา คาดหวังนะครับว่าเขาจะ พาตัวเองกลับมาอยู่ในจุดที่ดีกราฟเขาจะต้องดีดขึ้นอีกครั้งแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับแน่นอนนะครับว่าเดเคอาหวังที่จะประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ครับฉะนั้นนี่คือหนึ่งในนักเตะที่เหมือนกับฟื้นคืนชีพ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง อย่างยิ่งใหญ่แล้วก็ไม่ได้ฟื้นคืนชีพมาเพราะว่าคนอื่นช่วยแต่อย่างใดโอเคอาจจะมี จุดเปลี่ยนจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่ปลุกสติของเดเคอาที่ให้กำลังใจเดเคอาแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับมันคือความกล้าหาญมันคือความไม่ยอมแพ้มันคือความมุ่งมั่นของจิตใจของดาบิดเดเคอาเองตอนนี้เขากลับมาเป็นฮีโร่กลับมาเป็นผู้รักษาประตูที่ แฟนยูไนเต็ดทุกคนเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจแล้วครับให้กำลังใจดาบิดเดเคอาต่อไปไม่ว่าเขาจะเอ่อเป็นมือหนึ่งอีกกี่ปีหรือว่าการต่อสู้แย่งตำแหน่งกับดีนเฮนเดอร์สันจะเป็นอย่างไร เชื่อมั่นนะครับว่าตอนนี้เดเคอามั่นใจเต็มที่แล้วเขาทำเต็มที่เพื่อแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนครับนี่คือ อี พี ที่สิบสามของผีจับยัดนะครับยังไงเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเราจะมาจัดยับเรื่องอะไรกันก็อย่าลืมคลิกมารับชมกันนะครับทั้งหมดคือคลิปในสัปดาห์นี้ครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับผีจับยัดครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณสิงห์มอร์ต้าปูนสดที่แข็งแรงกว่า และ Real Fan Travel and Sports